สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องแม่พลอยพังพลอยนะคะ ตอนนี้หนุ่มน้อยของเรานอนอยู่ พ่อได้ทำการ เอาไว้ตอนน้องตื่น เนี่ย ค่ะ เราก็ได้ใส่น้ำไว้แล้ว หลังจากที่คุณชายตื่น เดี๋ยวเราจะมา สวัสดีค่ะยัง เสียงดังไม่ได้นะคะ ต้อง ให้ เด็กชายเมษานอนก่อน เดี๋ยวเราจะ ดู ต่อนะคะ มาดูตอนตื่นนะคะ น้ำได้แค่นี้ตื่นแล้ว โอ้ตาย แม่ปลุกแม่ปลุกนะคะ น้ำยังไม่ได้เท่าไหร่เลยแม่ปลุกเสีย เซลล์เลยค่ะ อุตส่าห์แอบทำ ลองดูยังกินนมก่อน เติมพลังก่อน อุตส่าห์แอบทำไว้ให้ว่า ตื่นมาจะเป็นยังไง แม่ปลุกตื่นเฉยเลย เอานอนต่อลูกนอนต่อ กินนมก่อน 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 กินนมก่อนนะคะ รอดู แต่กินนมอยู่ มาแล้ว อะไรลูก ยังงัวเงียขี้ตาอยู่กำลังตื่น เอา ดูสิได้ไหมได้ไหม
ตอนเย็นเดินมา
ตอนนี้คนสวยไม่อยู่เหรอ อ๋อร้อน คนสวยร้อน โล เข้าไปสิลูก ไม่ใช่ลงไม่ได้นะคะ ลงได้แต่น้องไม่ยอมลง ลงดีๆสิลูก ไปสามขายังไงลูก ดู
ยายถือควายก่อนนะ ยาย
ทำไมหนูไม่นั่งอะลูกกำมังมันใหญ่ไปหรือยังไง ฮะ จะออกแล้ว ออกแล้ว ออกมา เยี่ยว ขี้ พร้อม ทั้งเยี่ยวทั้งขี้เลยทีเนี้ย
ไม่ใช่
ครบชุด ครบสูตรเมษา เอา
หืม หืม
เอา
8 1 3
หืม อู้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 เจ็บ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  เป็นไง ฮะเอา เป็นยังไง เป็นไงลูก แม่ก็ห่วง แม่ก็ห่วงลูกนะคะ ห่วงลูกมาก อันนี้ก็ รอสรุปยอดนะคะ ว่าจะ ยังไง ดูคุณแม่ คุณแม่ ดู แล้วก็ดูว่าจะนี่ไหม โอ้ คันพุงเอาถูพุง ถูพุง มันไม่ใช่ที่เกาพุงหนูนะนั้น แม่เขาก็ แม่พลอยก็ห่วง เล่นน้ำถ้าตูดไม่โด่งไม่ใช่เมษา ไม่ใช่ว่าลงไม่ได้นะคะลงได้เข้าออกได้ ดูว่าจะนอนไหม น้ำขึ้นมาเยอะแล้ว แม่เรียกเมษา เมษา จะเอายังไงลูก แม่พลอยใจเย็นครับขอดูดตูดโด่งก่อนครับ เราจะใส่น้ำแค่ครึ่งกะละมังนะคะ เราจะใส่น้ำแค่ครึ่งกะละมังนะคะ ว่าเอาไว้ให้ ดูซิว่าแม่เรียกแม่เรียกแม่เรียกเมษาออกมาแล้วออกมาแล้วแม่เรียก แม่พลอยเรียกโอ้ย ตั้งหลักไม่ดีเอาไหม เอาไหมลูก ดูแม่ ความรักของแม่ นะคะดู ไม่เข้า เขาไม่เข้า เขายกได้ เข้าไปเล่นข้างเดียว ก็ยัง ไม่ค่อยกล้ากับกะละมังใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็ยังกลัวๆกะละมังใหญ่อยู่ ซึ่งก็เข้าออกได้สบายๆแต่ ยังมีความ กลัวอยู่นะคะ คนสวยเข้าลูกตาค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของหนุ่มน้อยเมษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ